สวัสดีค่ะ วันนี้ออยขอมาตอบคำถามจาก Facebook นะคะ ที่ถามมาว่าการขายไฟกับขนานไฟต่างกันอย่างไรค่ะ เบื้องต้นก่อนเลยนะคะ ถ้าเราติดโซล่าร์เนี่ยเรามีการใช้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็เวลาไฟที่มันผลิตไม่พอเนี่ยมันก็จะมีจากมาจากเสาไฟฟ้าถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการขอขนานไฟเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราไปเดินไปบอกการไฟฟ้าว่าเธอบ้านฉันติดโซล่าร์นะ ฉันขอเอาสายส่งเนี่ยเข้ามาพร้อมกับโซล่าร์บ้านฉันด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราผลิตไฟพอเราก็จะไม่ใช้ไฟจากการไฟฟ้า แต่ถ้าเราผลิตไฟไม่พอเราก็ยังดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้ได้ เบื้องต้นนะคะ การขออนุญาตนี้เนี่ยทางบริษัทที่ติดตั้งโซลาร์ก็ต้องทำให้อยู่แล้วนะคะ โดยที่การที่เราบอกเขาเนี่ย พอเขาว่าต้องไปจัดการพลังงานในสายส่งหรือเสาไฟฟ้าเขา เพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายไฟบ้านเราแค่บ้านเดียว มันมีตั้งแต่บ้านตั้งแต่หน้าปากซอยยันท้ายซอยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เลยต้องขอนะคะ ส่วนคำว่าขายไฟ ขายไฟเนี่ยคือโครงการที่การไฟฟ้าเนี่ยเขาเปิดเพื่อมาให้คนที่ไม่ได้อยู่บ้านแล้วติดโซล่าร์เนี่ยสามารถขายไฟคืนด้วยราคาประมาณ สองจุดห้า บาทต่อหน่วยรวม แวต รวมอะไรแล้วนะคะ เอาง่ายๆเนาะ เอ่อ ดังนั้นเนี่ยการที่จะเปิดขอขายไฟเนี่ยมันก็จะแล้วแต่โควต้าช่วงปีนั้น เช่นปี หกเจ็ด รับอยู่ที่ เก้าสิบ เมกะวัตต์ ตอนนี้มันเต็มแล้วก็เลยปิดโควต้าก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ายังขายไฟไม่ได้เนี่ยเรามีการต่อคิวยื่นเรื่องไปก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เราทำการแจ้งขอขนานไฟเขาไปก่อน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบริษัทติดโซล่าร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องทำให้ลูกค้า การขอเอกสารเหล่านี้ค่ะมันค่อนข้างละเอียด แล้วก็มีการเขียน single diagram มีการเซ็นจากวิศวะไฟฟ้าโยธา ดังนั้นนะคะไม่ว่าติดโซล่าร์ระบบ on grid เนาะ ระบบที่เราต้องเชื่อมกับการไฟฟ้าขออนุญาตเขาค่ะ มันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรแพง อย่าง Electronmove เนี่ยก็รวมค่ามิเตอร์ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ